ร้านข้าวกล่องตายาย25 บาทสาขา2สวัสดีวันจันทร์ครับ วันนี้วันจันทร์วันเริ่มต้นใหม่ของอาทิตย์แรก ก็ มีผัดแกงถั่ว ไก่กระเทียม แล้วก็ไข่เจียวกะเพราไก่ไข่ดาว วันนี้ท้องฟ้าก็ยัง โนอึนอยู่ โอ้ใบไม้ร่วงเต็มเลย ทิศโนอึน แม่ค้าหมู อ๋อแม่ค้าหมูเปิดเพลงก็เสียงเพลงเดี๋ยวเข้านะ <laughs> วันนี้อินเทอร์เน็ตหมด ไม่รู้ตัวเลยหมดที่20 กันยา ไม่ได้ดูแป๊บเดียวหมดละ งั้นเติมก่อน ตอนนี้ก็ถ่ายไปก่อน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำร้าน ต้นโพใหญ่ นี่ของคุณยายเขาซื้อใส่บาตร จะหมดยังเนี่ยฝน โนอึนเนี่ยใกล้หมดแล้วมั้ง ฝนตกมา2 วัน 3 วันละ <coughs> เต็มไปหมดเลยใบไม้ เอาละฝากไว้แค่นี้ก่อนขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับ